เฮ้ยโยโยโยสวัสดี4/6ทุกคนนะคะซึ่งเนื้อหาในวันนี้มีนิดเดียวนะคะ ต่อจากความรู้เดิมๆที่เราทำมาเลยเนาะ ยังอยู่ในเรื่องของ factorial นะคะ factorial ก็คือสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจอย่างนี้เนาะ หน้าที่ของเขาก็คืออะไรลูก อย่างเช่น 5 fact นะคะ ก็คือการคูณลดลงไปทีละ1ใช่ไหมคะ จนถึงเลข 1 นั่นเอง คูณไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ต้องมี skill ในการคูณนิดนึง ใช่ไหมอันนี้คือหน้าที่ของ fact นะคะ บทบาทของ fact นะถ้าเป็นตัวเลขธรรมดาเราก็พอที่จะรู้ว่ามันคืออะไรยังไงใช่ไหมอย่างเช่นสิ่งที่เราเคยทำแบบฝึกไปนะคะ ก็คือเราก็จะหาค่า fact ออกมา แต่คราวนี้เราก็ย้อนกลับค่ะ มันมีจำนวนมาให้รูปแบบหนึ่งแล้วให้เราเขียนอยู่ในรูป fact ให้ได้นะคะ หรือเครื่องหมายแบบตกใจแบบนี้ อย่างเช่นที่เราเคยทำไปนะในวันที่ไฟดับนะคะจำได้ไหม ก็คือ 12 fact อะไรลูก 12 คูณ 11มันก็คือเหมือนลดมาทีละ1ใช่ไหมมา 10 ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้มันสิ้นสุดที่ 10ฉะนั้นที่จริงมันต้องคูณไปเรื่อยๆจนถึงเลขอะไรลูก เลข 1 นะคะ ถึงจะเขียน fact ได้คูณไปเรื่อยๆจนถึงเลข 1 นะคะเห็นไหมสังเกตไหมว่าครูเปลี่ยนสีทำไม เพราะว่าพอเราคูณอะไรที่มันตัวแปลกๆไปนอกจาก 10 เนี่ย เราก็ต้องยังไง เอาออกด้วยนะคะ เอาออกซะนะ ก็กลายเป็นการหารด้วยตั้งแต่ 9 นั่นเองนะคะ ลดไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลข 1 นั่นเองนะคะ 2 ตัวนี้ 2 ก้อนนี้เป็นก้อนเดียวกัน ถ้าตัดปุ๊บ มันก็จะเป็น 12 คูณ 11 คูณ 10 เหมือนกับตัวนี้เหมือนเดิม ถูกปะถูกต้องแล้ว แต่เราจะเขียนเป็นในรูป fact นะคะ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ 12 คูณไปเรื่อยๆ จนถึงเลข 1 ก็คือ 12 fact นั่นเองเนาะ ข้างบนเป็น 12 fact สีดำดีกว่านะ 12 fact นะคะ ส่วนด้วยอะไรกี่ fact ข้างล่างคือกี่ fact คะ 9 เริ่มตั้งแต่ 9 ลดไปทีละ1จนถึงเลข 1 นะคะ คูณไปเรื่อยๆ ก็คือส่วน 9 fact นั่นเอง นี่คือเขียนอยู่ในรูป fact นะคะ ที่เราเคยทำไปแล้วก่อนที่เราจะไปดูสิ่งที่เราจะต้องมาเจอในวันนี้นะคะ ก็คือขอให้เราอยู่ในรูปทั่วไปนะคะ สิ่งที่เรารู้กันว่า fact มันก็คือการคูณตั้งแต่ตัวเนี้ยที่เราเริ่มมาเนี่ยคือตัวอะไร ตัว n นั่นเองนะคะ ลดไปทีละ1 การคูณไปลดทีละ1ก็คือ n ลบ1นั่นเอง นี่คือการคูณไปเรื่อยๆ คูณไปอะไร n ลดไปทีละ1ก็คือ n ลบ2ไปอีก นี่คือรูปทั่วไปของ n fact นะคะ เนาะ ที่ไม่ใช่เป็นตัวเลขนะ เป็นตัวแปรอย่างนี้ คูณไปเรื่อยๆ n ลบ3ถ้าใครรู้ก็คือตามแนวโน้มนี้ จนถึงเลขอะไรที่ครูเคยบอก ก็คือเลข 1 นั่นเอง เนี่ย มันจะสิ้นสุดที่ 1 นั่นเอง นี่คือรูปทั่วไปของเจ้า n fact โอเคไหมพอเราได้ n fact แล้วรู้จักแล้วว่า n fact มันมีหน้าที่ยังไง วิ่งยังไงนะคะ ในการที่เราจะเจอโจทย์พวกนี้เนาะ ต่อไปนะคะถ้าครูอยากให้เราเขียน n บวก1 fact ล่ะ มันสตาร์ทที่อะไร สตาร์ทที่ n บวก1ค่ะ สตาร์ทที่ n บวก1คราวนี้ คูณกับเลขที่มันลดไป1นะคะ ก็คือ n บวก1อะไร ตัวแรกเนาะ ลดไป1ก็คือลบ1นั่นเอง 1เจอบวก1เจอลบ1นะคะ ก็จะเหลือแค่อะไร n ตัวเดียวใช่ไหมn คูณอะไรอีก คูณต่อไป การเขียนที่ไม่มีเครื่องหมายคูณก็คือคูณนะคะ ลดไป1นะคะ ลดไปอีก1นี่ก็คือรูปทั่วไปของ n บวก1 fac ทั้งหมด fac นั่นเองนะคะ n บวก1ทั้งหมดแล้วก็ fac นะคะก็สตาร์ทที่ n บวก1เนาะ จนถึงเลข1นั่นเอง แล้วถ้าสมมติครูสตาร์ทด้วย n ลบ1ล่ะ ก็คือสตาร์ทด้วย n ลบ1ธรรมดาเหมือนกันn ลบ1มันละลดไป1ลบ1เจอลบ1ก็เป็นอะไรลบ2เนี่ย เราก็จะดูแนวโน้มได้แล้วว่ามันก็คือการลดไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ลดไปทีละ1นะคะ ไปเรื่อยจนถึงเลขอะไรเหมือนเดิม เลข1ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปทั่วไปที่เราต้องรู้จัก แล้วมันมีผลอะไรก็คือสิ่งที่ครูเว้นไว้วันนั้นเนาะ ครูไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็คือรูปทั่วไปนะ ครูจะทำให้เป็น n ครูจะทำให้เป็น fac ให้ได้อะ factorial ก็คือมีเครื่องหมายตกใจในรูปแบบนี้ทำยังไง มาดูกันเลยนะ ทีละอัน ทีละอัน ก็คือ n ลบ3สตาร์ทที่ n ลบ3ใช่ไหมคะ n ลบ3แล้วก็มา n ลบ4มันถอยหลังมาทีละ1ใช่ไหมลบ3ลบ4ก็คือถอยหลังมาทีn ลบ5แล้วมันก็หยุดเพียงเท่านี้ แล้วถ้าเราสันนิษฐานได้ก็คืออะไร n ลบ6ต่อไป n ลบ7ต่อไป จนถึงเลขอะไรคะ เลข1นั่นเอง คูณด้วย1นั่นเอง ใช่ไหมสิ่งที่เราเพิ่มอะไรขึ้นมา ตั้งแต่อะไร n ลบ6ค่ะ เราเพิ่มมาตั้งแต่ n ลบ6เนาะ ก็ต้องหารออกด้วยเพื่ออะไร เพื่อให้มันตัดปุ๊บ มันจะได้เท่าเดิม ไม่มีปัญหานั่นเองเนี่ยสองอันเนี้ยตัดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนกับโจทย์เหมือนเดิมแล้ว ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะเขียนในรูปแฟกได้แล้ว มันท่อนบนนะคะ หรือส่วน หรือเศษของเรานั่นเอง เศษของเราเป็นยังไงคะ เศษของเราก็คือ n ลบ3ใช่ไหม จนถอยหลังไปเรื่อยถึง1ก็คือกี่แฟกเอ่ย n ลบ3แฟก ทั้งหมด3แฟกได้เลยนะคะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยสตาร์ตตั้งแต่ที่เท่าไหร่คะ n ลบ6ถอยหลังมาทีละ1จนถึงเลข1ก็คือสตาร์ตตั้งแต่ n ลบ6แฟกนั่นเองนะคะ นี่คือรูปทั่วไปของ n ลบ6แฟกนะคะ ซึ่งครูก็มีให้เราทำนะคะ 1 ข้อนะคะที่ต้องทำเองนะคะ ก็สตาร์ทที่ n ลบ2เนาะ แล้วก็มา n คูณ n บวก1ใช่ไหม ทำไงคะ ก็คือเป็นการลดไป1ใช่ไหม n บวก2ลบ1ก็คือ n บวก1ถูกไหม ก็คือลดไป1ลดทีละ1เราไปเขียนรูปทั่วไปให้มันเป็น n ที่เป็น fac แบบนี้นะคะ ให้เราไปทำกันมาเนาะ แล้วก็ คราวนี้ ยังไงต่อเอ่ย ก็คือ มาดูข้อนี้ ข้อนี้ครูก็ทำให้ดูนะคะ ข้อนี้ก็จะมีความพลิกแพลงนิดนึง ที่จริงสตาร์ท n ลบ3สิ่งที่เราต่อไป n ลบ3แล้วลบไป1ที่จริงมันต้องเป็น n ลบ4แต่อันนี้เราไม่มี มันเป็น n ลบ2อ้าว แสดงว่า มันทำยังไงเอ่ย มันย้อนกลับมาอย่างนี้ค่ะ ที่จริงมันไล่ผิด ครูจัดเรียงใหม่ มันต้องขึ้น n ก่อน นะคะ ก็คือ n ก่อน แล้วก็มา n ลบ1ไล่ใหม่เนาะ n ลบ2แล้วก็มา n ลบ3ครูจัดเรียงใหม่นะคะ ให้มันเป็นรูปแบบใหม่นะ ให้มันเป็นไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะ n แล้วก็ลดไปทีละ1ลดไปทีละ1ลดไปทีละ1นะคะ คราวนี้เราก็มา อุ๊ย ขอโทษค่ะ แล้วเราก็มาเขียนรูปทั่วไปนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย n fac เหมือนเดิม คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณ n ลบ3นะคะ ที่จริงถอยหลังไปเรื่อยๆอีกก็คืออะไร n ลบ4นั่นเอง n ลบ5จนไปเรื่อยๆนะคะ จนไปเรื่อยๆ จนถึงเลข1และสิ่งที่เราจะต้องส่วนมันออกไปเพื่อให้มันเป็นตัวเดิมได้ ถ้าตัดออกไปก็คือตั้งแต่อะไร n ลบ4ที่เราเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็คูณไปเรื่อยจนถึงเลข1นี่2อันนี้ตัดกันได้นะคะ ก็จะเหลือเป็นโจทย์เหมือนโจทย์ของเรานะคะ แต่เราก็ไม่ได้เขียนแบบ ไม่มี fac เราต้องทำให้มันมี fac ก็คืออะไรเอ่ย ตั้งแต่ n สตาร์ทที่ n ไปเรื่อยๆ จนถึงเลข1ก็คือ n fac เขียนอีกรูปหนึ่งคือ n fac ส่วนอะไร ส่วนอะไรเอ่ย n ลบ4สตาร์ทเนาะ n ลบ4ถอยหลังมาเรื่อยจนถึงเลข1ก็คือ n ลบ4ทั้งหมด fac นะคะ นี่คือข้อที่ตัวอย่างที่3เนาะ ก็ฝากไว้1ข้อนะคะ ทำส่งก่อนเที่ยงนะคะ เนาะ ข้อนี้ลองดูซิว่าทำกันได้ไหมนะคะ 4/6 นะคะ รายงานตัวด้วยนะคะ ตอนนี้ครูอัดตอนกำลังรายงานตัวเลย